พระคำเพื่อการฟื้นฟูยามเช้า การรู้จักประสบการณ์และดำเนินชีวิตพระคริสต์ผู้ครอบคลุมสรรพสิ่ง เพื่อการดำเนินชีวิตคริสตจักรที่แท้จริง สัปดาห์ที่ 2 การรับสุขพระคริสต์เป็นความเที่ยงแท้ของเครื่องบูชาธัญญาหาร เพื่อจะมีการดำเนินชีวิตคริสเตียน แห่งเครื่องบูชาธัญญาหาร และการดำเนินชีวิตคริสตจักรแห่งเครื่องบูชาธัญญาหารสำเร็จสุดยอดเป็นกรุงเยรูซาเล็มใหม่ ในฐานะเครื่องบูชาธัญญาหารที่ยิ่งใหญ่ คือการสำเร็จสุดยอดของการผสมกลมกลืนระหว่างพระเจ้าตรีกภาพกับมนุษย์ที่มี3ส่วน วันพฤหัสบดี เลขโรมัน 3 การดำเนินชีวิตของพระคริสต์และการดำเนินชีวิตคริสเตียนที่เป็นปัจเจกชนของเราจะก่อกำเนิดการสรุปรวมอย่างหนึ่ง ซึ่งก็คือการดำเนินชีวิตคริสตจักรในฐานะเครื่องบูชาธัญญาหารแห่งกลุ่มชน อาราบิก1การดำเนินชีวิตเช่นนี้เป็นการดำเนินชีวิตของสภาพมนุษย์ที่ได้ผสมกลมกลืนกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ และมีพระวิญญาณบริสุทธิ์ชโลมอยู่ข้างบน และเป็นการดำเนินชีวิตที่มีเกลือและกำยาน แต่ปราศจากเชื้อและน้ำผึ้ง เครื่องบูชาธัญญาหารทั้งสองรูปลักษณะนี้ได้แก่พระคริสต์ที่เป็นปัจเจกชน และพระคริสต์แห่งกลุ่มชน ในเล็บการดำเนินชีวิตคริสตจักร ล้วนเป็นอาหารที่ทำให้พระเจ้าทรงอิ่มหนำและให้เราได้รับการบำรุงเลี้ยง อาราบิก2เครื่องบูชาธัญญาหารเป็นแบบเล็งของการผสมผสานเพื่อนำเราเข้าสู่ความเที่ยงแท้แห่งพระกายของพระคริสต์เพื่อทำให้แผนการบริหารของพระเจ้าสำเร็จเป็นจริง วงเล็บ1ใน1โครินธ์บทที่10ข้อ17เปาโลกล่าวว่า แม้เราเป็นบุคคลหลายคนแต่เนื่องจากมีขนมปังก้อนเดียวเราจึงเป็นพระกายเดียว เพราะเราทุกคนได้ร่วมรับส่วนจากขนมปังก้อนเดียวนั้น แนวคิดของเปาโลที่ว่าคริสตจักรเป็นขนมปังก้อนเดียวนั้นมาจากพันธสัญญาเดิม เครื่องบูชาธัญญาหารในเลวิติโกบทที่2ข้อ4ก็เป็นขนมที่ทำด้วยแป้งเนื้อละเอียดผสมกลมกลืนกับน้ำมัน ทุกส่วนของแป้งเนื้อละเอียดได้ผสมจนกลมกลืนกับน้ำมัน นั่นก็คือการผสมผสาน วงเล็บ2ความเที่ยงแท้แห่งพระกายของพระคริสต์ซึ่งถูกแปรสภาพให้เป็นจริงผ่านการที่ตัวของเราถูกผสมผสานเข้าด้วยกัน ดังที่มีแบบเลงโดยเครื่องบูชาธัญญาหารนั้นคือการดำเนินชีวิตแห่งกลุ่มชนโดยมนุษย์พระเจ้าที่ได้รับการสำเร็จซึ่งเป็นมนุษย์แท้แต่ไม่ได้ดำเนินชีวิตโดยชีวิตของพวกเขาเองแต่โดยชีวิตของพระเจ้าที่ผ่านขั้นตอน โดยให้คุณลักษณะของพระองค์ได้สำแดงออกทางคุณธรรมของพวกเขา การได้รับการสำเร็จคือการถูกทำให้สุกงอมโดยฝึกฝนวิญญาณของเราอยู่ตลอดเวลาเพื่อปฏิเสธละทิ้งตัวเองและเป็นอยู่โดยอีกชีวิตหนึ่งซึ่งก็คือพระคริสต์ผู้เป็นชีวิตของพระเจ้า วงเล็บ 3 พระเจ้าทรงผสมผสานพระกายเข้าด้วยกัน คำว่าผสมผสานในภาษากรีกบ่งชี้เป็นนัยยะถึงการสูญเสียข้อแตกต่าง และยังหมายถึงทำให้กลมเกลียว ปรับแต่ง ผสมกลมกลืน และปรับเข้าหากัน วงเล็บ 4 ถ้าจะผสมผสานกันในการดำเนินชีวิตแห่งพระกาย ซึ่งก็คือการดำเนินชีวิตคริสตจักรที่เป็นเครื่องบูชาธัญญาหารนั้น เราก็ต้องผ่านกางเขน และกระทำทุกสิ่งโดยพระวิญญาณนั้น เพื่อแจกจ่ายพระคริสต์ให้แก่ผู้อื่นเพื่อการก่อสร้างพระกายของพระคริสต์ วงเล็บ 5 ประเด็นทั้งหมดนี้หมายความว่าเราควรสามัคคีธรรม การสามัคคีธรรมจะผสมผสานเราเข้าด้วยกัน นั่นคือทำให้เราถูกปรับเข้าหากัน ถูกปรับแต่ง ทำให้กลมเกลียว และผสมกลมกลืนกัน ซึ่งเป็นเหตุให้ข้อแตกต่างของเราหมดไป และช่วยเราให้รอดจากการทิ้งร่องรอยแห่งบุคลิกภาพของเราไว้ในการดำเนินชีวิตคริสตจักรและในการงาน เพื่อพระคริสต์จะได้เป็นสารพัดและดำรงอยู่ในสารพัด วงเล็บ 6 เราไม่ควรทำสิ่งใดโดยไม่สามัคคีธรรมกับวิสุทธิชนคนอื่นที่ร่วมประสานกับเรา การสามัคคีธรรมเรียกร้องให้เราต้องหยุดเมื่อเรากำลังจะกระทำบางสิ่ง ในการร่วมประสานที่อยู่ในชีวิตคริสตจักร และในการงานขององค์พระผู้เป็นเจ้านั้น เราทุกคนล้วนต้องเรียนรู้ที่จะไม่ทำสิ่งใดโดยไม่มีการสามัคคีธรรม การผสมผสานหมายความว่าเราควรหยุดเพื่อสามัคคีธรรมกับผู้อื่นเสมอ วันพฤหัสบดี การบำรุงเลี้ยงแห่งการฟื้นฟูยามเช้า 1 โครินธ์บทที่ 12 ข้อ 12 เหมือนดังกายนั้นเป็นกายเดียว ก็ยังมีอวัยวะหลายส่วน และอวัยวะเหล่านั้นแม้จะมีหลายส่วนก็ยังเป็นกายเดียวฉันใด พระคริสต์ก็ทรงเป็นฉันนั้น 1 โครินธ์บทที่ 10 ข้อ 17 แม้เราเป็นบุคคลหลายคน แต่เนื่องจากมีขนมปังก้อนเดียว เราจึงเป็นพระกายเดียว เพราะเราทุกคนได้ร่วมรับส่วนจากขนมปังก้อนเดียวนั้น ในเลวีติโกบทที่ 2 เราจะเห็นว่าเครื่องบูชาธัญญาหารนั้นมีหลากหลายรูปแบบ เครื่องบูชาธัญญาหารอาจอยู่ในรูปของแป้งผสมกลมกลืนกับน้ำมัน หรือในรูปของขนมก็ได้ เครื่องบูชาธัญญาหารที่เป็นแป้ง เป็นเครื่องหมายเล็งถึงพระคริสต์ที่เป็นปัจเจกชน ทั้งยังเป็นเครื่องหมายเล็งถึงคริสเตียนที่เป็นปัจเจกชนด้วย เครื่องบูชาธัญญาหารที่เป็นขนม เป็นเครื่องหมายเล็งถึงพระคริสต์แห่งกลุ่มชน คือพระคริสต์พร้อมด้วยพระกายของพระองค์ซึ่งก็คือคริสตจักร พันธสัญญาใหม่เปิดเผยว่า พระคริสต์ที่เป็นปัจเจกชนได้กลายเป็นพระคริสต์แห่งกลุ่มชน ที่มีขนมเป็นเครื่องหมาย เปาโลกล่าวว่าแม้เราเป็นบุคคลหลายคน แต่เนื่องจากมีขนมปังก้อนเดียว เราจึงเป็นพระกายเดียว เพราะเราทุกคนได้ร่วมรับส่วนจากขนมปังก้อนเดียวนั้น ขนมปังก้อนเดียวนี้ก็คือขนม วันนี้พระคริสต์ไม่เพียงมีชีวิตเป็นอยู่ในลักษณะที่เป็นปัจเจกชนเท่านั้น แต่พระองค์ยังมีชีวิตเป็นอยู่ร่วมกับพระกายของพระองค์ซึ่งก็คือคริสตจักรด้วย พระคริสต์ทรงมีชีวิตเป็นอยู่ต่อเบื้องพระพักตร์พระเจ้าอย่างเป็นกลุ่มชน พระองค์ทรงเป็นศีรษะและทรงมีพระกายของพระองค์ซึ่งประกอบไปด้วยอวัยวะทั้งปวง ดังนั้นสำหรับเครื่องบูชาธัญญาหารที่อยู่ในรูปขนม เราจึงมีการดำเนินชีวิตคริสตจักร เลือกอ่านข่าวสาร ในการที่จะมีเครื่องบูชาธัญญาหารที่เป็นขนม เราต้องมีแป้งเนื้อละเอียดผสมกลมกลืนกับน้ำมัน เมื่อนำแป้งเนื้อละเอียดมาผสมกลมกลืนกับน้ำมัน ก็จะกลายเป็นก้อนแป้ง จากนั้นก้อนแป้งนี้ก็จะถูกปิ้งบนเตาไฟกลายเป็นขนม ขนมนี้เป็นสัญลักษณ์เล็งถึงการดำเนินชีวิตคริสตจักร สัญลักษณ์นี้บ่งชี้ว่าในที่สุดการดำเนินชีวิตของพระคริสต์และการดำเนินชีวิตคริสเตียนที่เป็นปัจเจกชนของเรา ก็จะกลายเป็นยอดรวมเดียว และยอดรวมเดียวนี้ก็คือการดำเนินชีวิตคริสตจักร เพื่อการดำเนินชีวิตคริสตจักรนั้น เราต้องมีสภาพมนุษย์อย่างมาก ทว่าสภาพมนุษย์นี้ไม่ควรแยกจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ แต่ควรเป็นสภาพมนุษย์ที่ผสมกลมกลืนกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ และมีพระวิญญาณบริสุทธิ์เทลงไปด้วย พูดอีกอย่างหนึ่งก็คือเพื่อการดำเนินชีวิตคริสตจักรแล้ว เราจะต้องเป็นบุคคลที่ถูกเคล้าน้ำมัน คือเคล้าน้ำมันโดยพระวิญญาณนั้นและด้วยพระวิญญาณนั้น ยิ่งกว่านั้นเรายังไม่ควรมีเชื้อหรือน้ำผึ้งด้วย แต่เราควรมีเกลือและกำยาน เราควรนำเกลือซึ่งก็คือการตายแห่งกางเขน มาปรับใช้กับการดำเนินชีวิตของเราให้มากๆ และเราควรเต็มด้วยการเป็นขึ้น นี่คือการดำเนินชีวิตคริสตจักรที่ถูกต้อง ถ้าเราอยากมีการดำเนินชีวิตคริสตจักรเช่นนี้ เราก็ต้องเต็มด้วยสภาพมนุษย์และดำเนินชีวิตเหมือนมนุษย์ ไม่ใช่เหมือนทูตสวรรค์ ทว่าพี่น้องหญิงบางคน หรือแม้แต่พี่น้องชายบางคน กลับพยายามดำเนินชีวิตราวกับเป็นทูตสวรรค์ วิสุทธิชนเหล่านี้แปลกประหลาดและขาดสภาพมนุษย์ ดังนั้นข้าพเจ้าจึงขอพูดอีกครั้งหนึ่งว่า ในการดำเนินชีวิตคริสตจักรนั้น เราต้องเต็มด้วยสภาพมนุษย์ แต่ไม่ใช่สภาพมนุษย์ที่เป็นเอกเทศจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ เราควรพึ่งพิงพระวิญญาณบริสุทธิ์อย่างสิ้นเชิง ต้องถูกเคล้าน้ำมันด้วยพระองค์ทางภายใน และมีพระองค์เทลงบนตัวเราทางภายนอก ถ้าเราเป็นบุคคลเช่นนี้ เราก็จะเต็มไปด้วยพระวิญญาณนั้น เราจะยึดพระวิญญาณนั้นเป็นศูนย์กลาง และถูกพระวิญญาณนั้นครอบครอง เรายังดำเนินชีวิตที่ผ่านเกลือและอยู่ในกำยานด้วย ซึ่งก็คือการดำเนินชีวิตที่ผ่านการตายของพระคริสต์และอยู่ในการเป็นขึ้นของพระองค์ เกลือจะจัดการกับเชื้อ จัดการกับเชื้อโรคแห่งความบาป ยิ่งกว่านั้นเกลือยังจัดการกับน้ำผึ้ง คือจะประหารชีวิตธรรมชาติให้ตายด้วย นี่คือหนทางที่จะดำเนินชีวิตคริสตจักรที่เป็นเครื่องบูชาธัญญาหาร ชีวิตคริสตจักรที่เป็นเครื่องบูชาธัญญาหารสามารถถูกนำไปเผาให้เกิดสุคนธรสให้พระเจ้าอิ่มหนำได้ และเครื่องบูชาส่วนที่เหลือก็จะเป็นอาหารของเรา นี่ก็หมายความว่าเราจะกินการดำเนินชีวิตคริสตจักรของเรา เพราะการดำเนินชีวิตคริสตจักรจะเป็นการหล่อเลี้ยงในแต่ละวันของเรา ดังนั้นเครื่องบูชาธัญญาหารซึ่งเป็นการหล่อเลี้ยงในแต่ละวันของเรา จึงไม่ใช่แค่พระคริสต์ผู้เดียว แต่เป็นพระคริสต์พร้อมด้วยการดำเนินชีวิตคริสตจักร บัดนี้เรากินพระคริสต์และเรายังกินการดำเนินชีวิตคริสตจักรด้วย เราไม่เพียงกินเครื่องบูชาธัญญาหารในรูปแบบที่หนึ่งซึ่งเป็นแป้ง คือพระคริสต์ที่เป็นปัจเจกชนเท่านั้น แต่เรายังกินเครื่องบูชาธัญญาหารในรูปแบบที่สองซึ่งเป็นขนมด้วย คือพระคริสต์ที่เป็นกลุ่มชน ซึ่งก็คือคริสตจักรนั่นเอง ข้าพเจ้าเชื่อว่าในอนาคต เราจะเห็นการดำเนินชีวิตคริสตจักรที่เป็นเครื่องบูชาธัญญาหารได้ในคริสตจักรทั้งหลาย ซึ่งเป็นการดำเนินชีวิตที่ทำให้พระเจ้าทรงอิ่มหนำก่อน จากนั้นยังเป็นอาหารให้เรากินด้วย